เราดูเพื่อน
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันเพื่อฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะตายอยู่แล้วนะ ถ้ารักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไม่รู้จะบ้า ที่รู้ตัวก็น่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ โอ้ย หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้ แค่พบเธอ คิดถึงแล้วนอนฝันดี ไม่ได้จะเกเรไม่คิดไปโมเมแย่งแฟนของใครอะ ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานจะแอบรักใคร ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหว กับเธอ จะตายอยู่แล้วนะ ถ้ารักนี้ไม่ได้บอกเธอ โอ้ยหลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไม่หลงชอบแฟนชาวบ้าน ทั้งที่รู้ตัวก็น่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้โอ้ย หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นรู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้ แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี ได้พบเธอได้คิดถึง และนอนฝันดี
โอเค
ที่20
เหยื่อรายแรก
ครับ
ถามจริงครับนี่รู้เรื่องมาก่อนเปล่าว่าจะมีแบบนี้
อะไรครับ
รู้เรื่องมาก่อนเปล่าว่าจะมีเพื่อนมาที่ออกไปแล้วกลับเข้ามา
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ไม่รู้มาก่อนไม่แล้ว ได้ซ้อมก่อนคือพี่ไม่ค่อยได้ตามตลอดเวลานะว่าพวกเราซ้อมกัน ตอนไหนบ้างนะเพราะว่า
ก็คือตอนซ้อม
เวลา
จะมีครูมาทำแทน
เป็นซ้อมกับพี่แดนเซอร์เฉยๆครับยังไม่มีแค่ให้สมมุติว่ามีคนนี้มาเป็นพี่
อ อก สมมุติว่า
staff เข้ามาแทนครับ
รู้สึกแปลกๆนะ
รู้สึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเฮ้ยใครเนี่ยใคร
ได้กลิ่นแปลกๆใช่ไหม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คนอื่นก็
ลุ้น
มีการ์ดแล้วใช่ไหม พอเจอ Tao เบอร์แรก โดนเข้าไปเนี่ยทุกคนรู้สึกไงตอนนั้นคือ รู้สึกว่า
ผมตังหงิดตังหงิดตั้งแต่แบบเพลงซองแล้วฮะเดินออกมาปั๊บเจอป้ายอ้นเฮ้ยมาได้ไงวะอะไรอย่างงี้เริ่มสงสัย
เฮ้ยต้องมีใครแน่ แล้วเห็นป้ายหลายคนมาก
ป้ายยูกิอะไรอย่างงี้ป้ายพี
อ๋อมีดงคนอื่นที่
อ่า
มีดงที่ไม่อยู่แล้ว
ก็เลยชัวร์แน่เลย
แต่พอแบบพอ Tao ร้องเสร็จเราก็รู้แล้วว่ายังไงแล้วเพื่อนเราต้องมาแต่แค่ดูแค่รอดูว่าใครอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นใครอ๋อเพราะฉะนั้นก็ Tao ก็จะกลายเป็นเหยื่อรายแรกเพราะว่า
หนูทดลอง
ถูกคนแรกคนอื่นจะเตรียมตัวพอสมควร ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเนียนนะ
ครับ
คือไม่คอมเมนต์อะไรมากเพราะว่า commentator เขาคอมเมนต์ไปแล้ว
ครับ
ตามเกมเดิมอยากให้วิจารณ์ตัวเองกับเพลงที่ตัวเองร้องตอนนี้
ยังโจ๊กไม่พอครับแล้วก็ ยังเพี้ยนครับแล้วก็หลุดไมค์หลุดตอนท่า
โอ
เอนตัวล้งไปแล้วไมค์มันดึงไปเอาเข้ามาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นไรเลยจริงๆแล้ว
แล้วก็เสียงยังไม่พุ่ง
เสียงยังไม่พุ่งก็คือปัญหาเดิมที่เราเคยคุยกันไว้นะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ ปัญหาเดิมคืออะไรก็ไป นี่ที่จดกันไว้เนี่ยก็ไปดูเองแล้วกันว่าปากอ้าไม่อ้าเสียงออกไม่ออกจมูกออกไม่ออกนั่นนะคือเรื่องเดียวกันหรือแม้กระทั่งที่ของครูเมย์เขาให้จุกไม่ก๊อกอะไรเนี่ยคือเรื่องเดิม คือปัญหาพวกเราตอนนี้ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรในเรื่องหลักการอะไรมากแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของจุกจุกจิกจิกซึ่ง อีกปีนึงก็เพี้ยนได้ อีก5 ปีไปร้องบนเวทีก็ยังเพี้ยนได้ แล้วก็ จะหลุดจะไม่หลุดออกจากปากมือจะโปรแค่ไหนมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นไม่ได้เป็นอะไรเรื่องใหญ่เรื่องโตนะก็ เพียงแต่ว่าก็ ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเหลืออยู่ ไม่กี่เรื่องในก่อนเราจะขึ้นเวที หนึ่งร่างกายพร้อมไหม ร่างกายคือเราแข็งแรงพร้อมไหมสองใจเราพร้อมไหมว่าเรามีสมาธิและเรามีความสุขที่จะเสนอ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วแหละเพราะว่าเราผ่านมาเยอะแล้วไอ้เรื่อง Commentator เขาจะคอมเมนต์ อย่างละเอียดอันนั้นเป็นหน้าที่ของ พี่ๆ commentator เขาต้องทำหน้าที่ว่าไอ้นี่เพี้ยนก็ต้องว่าเพี้ยนไอ้นี่คล่อมไอ้นี่ออกมาก่อนมาหลังจังหวะอันนั้นเป็นเรื่อง ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรไม่ได้ต้อง คิดว่ามันจะต้องไปเกรงในคราวหน้าเพราะว่าบางทีไป ระวังมากเกินไปก็โดนสองรู้สึกไหมว่าโดนทั้งคืนทั้งร่อง
สองเด้ง
ถ้าไม่ตั้งใจก็ฟังดูไม่ตั้งใจร้องนี่หว่า พอตั้งใจมากไปเอ้ยตั้งใจไปนี่หว่า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถูกทั้งสองข้อเพียงแต่ว่าเขาต้องการ
พอดี
ในเวลาที่เหมือนอยู่โรงเรียนน่ะ เวลาสอนเวลาสอบเนี่ย คือเอาทุกจุดต้องถูกหมดแต่จริงๆแล้วชีวิต เราจริงๆแล้วมันถูกหมดมันเป็นไปได้ยาก เพียงแต่ว่าโดยรวมแล้วมันดูแล้วมัน สื่อสารได้ไหมมันสื่อสารอารมณ์ได้ไหม ผมจริงอยากเล่นเกมนะแต่ว่า เกมหมายความว่าเกมให้ หัดเป็น commentator บ้างแต่พี่ว่าต้องคนน้อยกว่านี้หน่อย ฟังดูใจร้ายไหม <laughs> เดี๋ยวไว้คนนี้น้อยกว่านี้หน่อยเดี๋ยวพี่จะให้ เป็นคอมเมนต์ตัวเองแล้วคนอื่นคอมเมนต์ด้วยต้องหัดคอมเมนต์ได้ ต้องหัดคอมเมนต์เป็นว่าเพื่อนเป็นยังไง ตอนนี้เอา
ครับ
คอมเมนต์ตัวเองก่อนนะโอเคคนต่อ
เจม
ดูคอมเมนต์
ดูไปแล้ว